ข้าวมันไก่อันดับหนึ่งของประเทศตอนนี้คือหมึกมันไก่ ถ้าคนดูตอน 4-5 ทุ่มเป็นไง
ร้องอะ
ร้องไปครับ ตับฟูรกาว ตับไก่ทองคำ อันนี้สุดกว่า อันนี้เนยใช่ไหมอันนี้เนยเนย
อืม
เพื่อนๆดูอยู่เนี่ย ขอสูตรเพื่อนได้ไหม
โอ้ได้ค่ะสำหรับ เชฟเป้ COOKKIMAO ได้ยินดีเลยค่ะ
ชัวร์นะ ชัวร์นะ
ชัวร์
ตักนะ
ไม่มีกักเลยก็เดี๋ยวหุงมา
เทคนิคเพียบเลยนะ ถ้าคุณดูดีๆ ไม่กดข้ามไม่กด skip นะ คลิปนี้ตำนานอีกแล้ว สวัสดีครับ COOKKIMAO วันนี้อยู่ที่ร้านข้าวมันไก่ อันดับหนึ่งของประเทศตอนนี้คือหมึกมันไก่โอ้โหทุกคนให้การยอมรับนะ เป็นร้านที่ตอนนี้เป็นกระแสโด่งดังที่สุด ทุกช่องมาหมดแล้วแต่ผมเพิ่งมานะ ต้องบอกว่าวันนี้ที่มาเพราะว่าเจ๊หมึกโทรไปบอกกริ๊งเชฟเป็นเกาเหรอบอกเป็นตั้งนานแล้วครับ เจ๊มีไก่ที่กินแล้วไม่เป็นเกาหรือว่าเลสก็คือน้อยลงก็คือเป็นไก่ที่แบบว่ามีสารพิวรีนน้อย ก็คือหมายถึงว่าเป็นแบบกรดยูริก ให้กรดยูริกที่ต่ำ
อุ้ยอย่างนี้มันกินได้ดิ
อ่ะคนที่เป็นเกาก็สามารถกินร้านนี้ได้นะสำหรับหมึกมันไก่ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่วันนี้กิน
สักพักพรุ่งนี้เดินไม่ได้
<laughs> เราหลอกอ่ะกินเลยไหม
ไปลองดู
โอ้โหนี่ บอกเลยว่าบางคนนี่ต้องต่อคิวกันจ้าละวันเพื่อจะได้มากินสิ่งนี้นะ นี่เลยครับ
อันนี้อะไร
นี่คือไก่ตอนธรรมดาเลย หมึกมันไก่คุณดูคอลลาเจนป่ะ สิ่งที่เขาเคลมของเราก็คือคอลลาเจนนะ
อือหือ
ดูดิ
อย่างฉ่ำ
สุดตีน ดูคอลลาเจนเพื่อนๆเนี่ยที่เขาดังๆนะ อ่ะดูครับข้าวดูข้าว ข้าวเป็นสีทองอร่ามนะอ่ะขอตักน้ำราดหน่อยนะเขาสไตล์เนี่ย น่าจะเป็นสไตล์เหมือนคล้ายๆเบตงนะมีน้ำราดสิงคโปร์อ่ะ คุณว่าผมกินเปล่าๆก่อนหรือน้ำจิ้มไปเลยดี
เปล่าๆก็ได้
เอาเปล่าก่อนเลยนะ
อืม
คำนี้ครับ ที่รอคอย นี่ไก่ตอนธรรมดานะ นุ่ม ไก่ตอนนี้หนังจะนุ่มไขมันเยอะหน่อยคอลลาเจนคือแบบ ลื่นๆไปเลยไก่นุ่มมาก ข้าวมีกลิ่นหอมนะ มีขิงมีหอมแบบเครื่องเทศเบาๆเชื่อไหมแล้วก็น้ำซอสเนี่ยออกเค็มหวานเค็มแล้วหวานตาม โอ้โหแม่งอร่อยมากเลยมึงตอนที่กินที่งานศพคุณพ่อก็ยังไม่ขนาดนี้นะ
เอออันนี้ level up มาแล้ว mark สุดท้าย
ยังไม่สุดขนาดนี้ อ่ะเรามาลองน้ำจิ้มที่แบบ OG ของคนไทยแล้วนะก็คือเต้าเจี้ยวยำนะเนี่ย ผมเป็นคนกินนะเผ็ดเยอะหน่อยนะฮะ
แต่ตอนนั้นกูลองอันนี้อร่อยที่เป็นน้ำมันงา
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าขิงขยำต้นหอมนะนี่เอาแบบบ้านๆเราก่อนนะคุณดูคำนี้
เออ
ไงถ้าคนดูตอน 4-5 ทุ่มเป็นไง
ร้องละ
ลองไปครับ ไปเจอส่วนเนื้อน่องเด้งสู้ฟันมีเอ็นนิดๆน้ำซุปนิดนึง โอ้โห คือต้องบอกว่าไก่ตอเนี่ยจะมีความสมบัติก็คือตัวอ้วนไขมันเยอะเน้นไปทางนุ่มเลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบแบบว่าเฮ้ย ผมชอบไก่หนึบๆนี่ครับที่นี่มีให้บริการ
อันนี้อะไร
3 สายพันธุ์ โอ้ยโป้งดูชิ้นนี้ดิ ดูชิ้นนี้ นี่ไก่3 สายครับไขมันหนังจะบางหน่อย เป็นไงคอลลาเจนเป็นไง
อือหือมันฉ่ำ
สุดตีน โอ้แล้วเขาต้มได้แบบ perfect กูมาคือแบบคอลลาเจนแบบ เนี่ยดูดิแน่นๆอ่ะโอเคครับมาลองไก่3 สายกันบ้างนะ ตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติที่จะหนึบหน่อยนะอ่ะดู ถ้าผมติดใจน้ำราดเขานะอ่ะคุณให้ผมลองนี้เหรอ
ใช่ใช่อันเนี้ยโหดจริง
วันนี้ผมเคยเห็นวิธีทำเขาเอาขิงไปขยำใส่พวกน้ำมันนะแล้วก็ใส่ต้นหอม อ่ะลองดูนะ นี่ไก่3 สายครับ
เหมือนรสชาติมันไม่แย่งซีนไก่ใช่ปะ
มันละมุนไปละมุนละไมไปกัน
อืม
รสชาติอ่อนๆไงแต่ไก่สามสายพันธุ์แม่งหนึบขึ้นเว้ย คือมีความหนึบขึ้นนิดนึงอ่ะ แต่ไม่ได้แบบหนึบจนไม่นุ่มนะก็ยังมีความนุ่มอยู่อ่ะเหมือนเขาว่าต้มได้แบบนุ่มมากนะ นี่ผมรอนี่หว่าท้าทาย อกไก่ครับอ่ะถูกไหมคนเราต้องวัดกันที่อกไก่นะนี่อกไก่สามสายอยู่นะดูจะเหนียวไหมอ่ะแบบเด็กๆกันมาเด็กๆเด็กๆกินกับซีอิ๊วดำ สารภาพอย่างว่าตากล้องเนี่ยไม่ค่อยอือให้อือเพราะอะไร
กินแล้ว
มาก่อนกินก่อนกูเลยเฮีย เป็นไงตากล้องอ่ะลองเล่าความรู้สึก
โอ้โห ที่เราเคยทำคลิปเออข้าวมันไก่กันอะถ้าเกิดย้อนไปกูให้ที่นี่ที่หนึ่ง
จริงปะ
อืม
บ้าบอกนี่คุณดูเด็กอ้วนนะดูเขาแล่นี่มาให้ดิ ปีก เขาแล่ปีกมาให้ก็คือแบบ
โอ้โหหนังหนึบอ่ะ
ไขมันล้วนเข้าใจปะแม้เรากินแบบเด็กอ้วนทีหนึ่งไหมให้เพื่อนๆที่กำลังดูคลิปอยู่นะให้ตายไปเลยเนี่ยเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยนี่หนังล้วนนะกับเนื้อปีกแบบเบาๆเขาเรียกใช่ไหม
โอ้โหคำนี้
ดูคำนี้ ก่อนที่จะเข้าไฮไลท์ต่อไปนะครับ <laughs> หนังปีก มันคือสวรรค์ของคนรักข้าวมันไก่นะ
จริง
ถูกไหม
ไม่มีในติ
ไม่ได้หนึบไม่ได้กรึบใช้คำนี้นะส่วนใหญ่จะออกไปทางนุ่มเลย
อืม
ลื่นละมุนรสชาติเค็มหวานกลมกล่อมไอ้นี่ก็ไม่โดดหมายถึงไม่ได้เผ็ดเกินไปกำลังพอดีหมดแต่ไฮไลท์ครับต่อจากนี้ของจริง มาถึงไฮไลท์ที่สุดที่คนพูดถึงขนานนามที่สุดก็คือตับฟัวกราวเขาบอกว่าตับที่นุ่ม ไร้กลิ่นคาว perfect cook ของเจ๊หมึกก็คือนี่ครับ ตับไก่ฟัวกราเขาพูดนะ หนักกว่านั้นครับที่เหมือนฟัวกรามากกว่านั้นก็คือสิ่งนี้เลยครับตับไก่ทองคำที่เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเป็นตับไก่บ้านนี่แหละแต่ถ้าเราต้มสุกเกินไปมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำแต่เจ๊หมึกเนี่ยเขาต้มด้วยอุณหภูมิที่แบบ
อืม
perfect cook มันก็เลยกลายเป็นสีทองลองตับธรรมดาก่อนนะ ตับไก่ตอนก่อนนี่ผมแบบผมพูดสารภาพได้ว่าผมไม่กินตับไก่มาแบบ ไม่ต่ำกว่า10 ปีนะเพราะผมเป็นเกาต์ไง
แต่ต้องยอมอ่ะที่เนี่ย
แต่กล้องบอกขอสักทีใช่ป่ะ
อืมต้องยอมจริง
อ่ะแล้วกล้องบอกให้กินกับอะไรนะ
ในน้ำจิ้มพริกนั่นอ่ะ
น้ำจิ้มสิงคโปร์นี่เขาเรียก
เออ แล้วก็ผสมกับน้ำจิ้มขิงนิดนึง
จริงป่ะ
เออ
ลองดูนี่สไตล์สิงคโปร์นะถ้าอย่างเงี้ย
อืมมิกกันอย่างเงี้ยจบเลย
เรากินแบบไม่มีข้าวนะ ลองดูนะครับตับไก่กับคนเป็นเกา
คนละมุน
เหมือนเนยเลยอ่ะ
อืม
เหมือนเนยเลยอ่ะมันละลายแบบกัดปุ๊บละลายปรึ๊ดเลยอ่ะไม่มีกลิ่นเลย
ได้
เหมือนกินพวกปาเต้แบบร้านดีๆเลยใช่ป่ะ
อืม
โอ้โหสุดว่ะต้องยอมรับว่าเป็นคนไม่ได้กินตับไก่นะเลยไม่มีประสบการณ์อื่นนะ
ตับเกินเบอร์มาก
อย่างกับฟัวกราของแท้ป่ะดูดิ
โอ้โหสีทองอ่ะ
เหมือนฟัวกราป่ะ
แต่ชิ้นแบบชิ้นยังใหญ่ๆนะ
ชิ้นเหมือนฟัวกราเลยขอน้ำราดหน่อยนะแต่ผมขอกินแบบไทยๆได้ป่ะ
เออลองดู
แล้วกินแบบว่าอ่ะจิ้มยำนะหมักเขาให้ ตับไก่สีทองฟัวกราครับผมกินกับน้ำจิ้มยำไทยๆโอ้โห อันนี้สุดกว่าครับผมอันนี้เนยใช่ไหม
อืม
อันนี้เนย ที่สำคัญคืออันนี้กลิ่น คือไม่มีเลยอ่ะไม่มีกลิ่นเลยอันนี้ยังมีกลิ่นแบบ after taste แบบนิดนึงแต่อันนี้ไม่มีเลยที่นี้อร่อยสัตว์โอ้โหตายแล้วกูเบิ้ลไอ้สัตว์เอ้ยเดินไม่ได้ช่วยกันเดินด้วยนะช่วยพยุงด้วยนะ
นิดนึง <laughs> เก๋า ถึงก็ต้องสั่งไก่เพิ่ม
นี่อยากกินอ่ะไม่อยากถ่ายแล้วอ่ะไก่ทอดเราเอาไหมนี่จิ๋วกุยไม่ใช่จิ๋วกุยนะ
ไทยอินเหรอ
ไก่ทอดเขาเอ้ยผมเคยถามนะเขาทำยังไง เขาใช้แป้งเฮ้ยบอกได้ป่ะ
อ่ะเอาแล้วเปลี่ยนสูตรอีกแล้ว
ไม่ของเขาเนี่ยเป็นไก่บรายเหมือนกัน ถึงจะไม่ได้โปรโมทมากแต่ก็ เนื้อสะโพกนะครับ ลองกินเปล่านะ รสชาติดีอ่อนๆเหมาะกับการกินกับข้าวแต่พูดตรงนะว่าไก่ต้มหลุดมากไง
อืม
ไก่ทอดเลยแบบไม่ได้เป็นที่พูดถึงขนาดนั้นไก่ก็กินได้เราสายเด็กอ้วนเราก็กินหมดนะเฮ้ยเห็นบอกมีไก่ที่แบบกินแล้วไม่เป็นเกาเหรอใช่ไหม
ต้องลองแล้ว
เจ๊หมึกบอกเว้ย ลองไหม
ไปไป
ไปครับ โคตรอิ่มเลยเซตแรกผ่านไปนะ
เกากินปะเนี่ยโดนเกาปะเนี่ย
เจ็บขาแล้วเนี่ยว่าเจ็บขาแล้วเนี่ยเฮ้ย
อ้าวเป้
ดีครับสวัสดีครับเจ๊
ยูริกขึ้นใช่ไหมอย่างนี้ต้อง
นะเริ่มปวดขา
low uric แล้ว
นี่คืออะไรนะ
อันนี้เป็นไก่โคราชไก่ low uric low purine พิวรีนน้อยเหมาะสำหรับคนเป็นเกาต์คนเป็นเกาต์กินได้ใช่
จริงเหรอ low purine ก็คือหมายถึงว่าเป็นไก่ที่ให้พิวรีนกับร่างกายคนที่เป็นเกาต์อ่ะคือต่ำแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ให้เลย
ต่ำ ใช่ค่ะต่ำมาก
แต่คือคนเป็นเกาต์กินได้
กินได้
คนที่เป็นเกาต์นะครับแล้วอยากกินหมึกมันไก่นะหรืออยากกินข้าวมันไก่ที่นี่กินได้ที่อื่นไม่รู้ที่นี่กินได้
แต่ถ้าที่อื่นใช้ไก่ตัวนี้ก็กินได้
แล้วความพิเศษของไก่ตัวนี้คือยังไงครับเจ๊
คือไก่ตัวนี้นะเอาคุณสมบัติของเนื้อสัมผัสก่อนเนาะเขาจะเป็นไก่เลี้ยงแบบธรรมชาติเหมือนไก่บ้าน
ครับ
แล้วก็ เนื้อสัมผัสเขาจะเด้งกรุบ
เด้งกรุบ
ใช่หนังจะกรุบค่ะเนื้อจะเด้งๆแต่ว่าอันนี้เขาได้รับผลการวิจัยจากมหาลัยแล้วก็ทางศูนย์โรงพยาบาลด้วยนะคะว่าเป็นพิวรินต่ำ
พิวรีนต่ำได้รับการวิจัยเรียบร้อยดูดิไม่ว่าเขาจะต้มไก่ตัวไหนนะก็จะคงคอลลาเจนมาได้เสมอนะ
ใช่ ใช่มันจะ
คือฝีมืออ่ะไม่ว่าไก่อะไรมาก็ใส่ได้หมดอ่ะเอางี้ดีกว่านะ
แต่ว่าเนื้อสัมผัสมันก็จะแตกต่างนิดนึงอย่างเช่นไก่ตัวนี้เราอยากให้มี texture ที่กรุบมากขึ้นเราก็จะใช้อุณหภูมิสูงขึ้นนิดหน่อย
กรุบมากขึ้นก็คือดูดิไขมันไม่มีเลยไม่เหมือนไก่เบตงเลยนะ
เนื้อมันจะกรุบ ขายสัมผัสจะขายมาก
อ๋อแต่ว่ายังไม่ราดน้ำเลย
ใช่
นี่ราดน้ำนี่ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นซีอิ๊ว อันนี้เป็นซีอิ๊วก่อน อันนี้ทำแบบซีอิ๊วก่อน อันนี้ลองกินแบบนี้ก่อน
อ๋อมีสองแบบเหรอ
ใช่กินแบบนี้ก่อนก่อนที่จะราดน้ำนะ
อ๋อ
ลองกินไม่ต้องกินแบบซีอิ๊ว
โอเค มีแบบซีอิ๊วอ่ะนะ
ใช่อันนี้จะเป็นซีอิ๊วก่อนที่จะใช้น้ำราด
อ๋อมีสอง layer ให้กินนะลองดูครับซีอิ๊วนะ
ใช่
อันนี้เหมือนเอาไปจิ้มเลยอ่ะ
ใช่ กรอบ
อันนี้ไม่เหมือนที่สองอันนั้นที่กินเลยกรึบกว่า
ใช่มันจะกรุบกว่ากรอบกว่าใช่
เนื้อเด้งกว่าแต่ซีอิ๊วที่ร้านเนี่ยค่อนข้างออกไปทาง จัดจ้านเลยเค็มเลยกินกับข้าวน่าจะโอเคเหมือนเอาไปจิ้มเลยอ่ะไม่ใช่น้ำราด
อ่ะอันนี้เราก็เอามาผสมได้น้ำราดเนาะ
ถ้ารู้สึกเค็มเกินไปก็ผสมน้ำราดไป
ใช่ใช่
เฮ้ยแต่นี่กินสนุกกว่ามันเด้งในปาก
ใช่มันจะเด้งกรอบ
เด้งเด้งกึดๆในปากเลย แล้วถ้าเกิดอย่างนี้คนที่เป็นยูเขาเรียกว่าเป็นเกาก็อยากมากินก็มีทุกวันไหมหรือว่าต้องจอง
ตอนนี้นะคะก็มันอยู่ที่น้ำหนักไก่ด้วยถ้าเราไม่ได้เน้นน้ำหนักไก่อ่ะพี่จะรับได้เรื่อยๆเลยแต่ตอนนี้ทางพี่อะค่อนข้างจะ fix เรื่องน้ำหนักไก่
อ่า
ว่าเรารับไก่อายุเท่าไหร่กี่วันอะไรอย่างเงี้ยก็
ซึ่ง
จะมีไม่ตลอด
ไม่ได้มีทุกวันแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้
ใช่
ทักไปถามในไหนนะ
ใช่ทักถามเพจหรือว่าโทรมาสอบถามที่ร้านก็ได้ค่ะ
ทักถามเพจนะคือเพื่อนๆคนที่เป็นเกาต์เหมือนผมนะแล้วมีโอกาสอยากจะทานนะก็ทักมาถามก่อนว่ามีไหมวันนี้แล้วราคาสูงกว่าไก่ธรรมดาไหมครับ
ไม่ค่ะไม่มากเลย
จริงเหรออยากเซ็ตขายยังไงเริ่มต้น
ค่ะ เซตหนึ่งอันนี้เรา ตัวมันจะค่อนข้างไม่ใหญ่ไงคะเวลาเราขายเราก็จะขายเป็นเซตถ้าเป็นตัวใหญ่เราสามารถขายครึ่งตัวได้แต่ตัวนี้เราจะขายเป็นน้ำหนักเป็นเซตเขาเลยก็คือเซตเนี้ยจะอยู่ที่จานนี้จะอยู่ที่690
อืม อืม
บาทหมายถึง
อืม
เยอะกว่านี้นะคะจริงๆแล้วจะเยอะกว่านี้ครึ่งตัว
ครึ่งตัว
ใช่
อันนี้คือใจสับจานเดียว
ค่ะอันนี้มาเซต
โอ้โหรสชาติไม่ได้แตกต่างไปกับ ที่เรากินเมื่อกี้เลย
ใช่มันจะมีความชุ่มฉ่ำบนหนังเขาค่ะแต่ว่าตัวเนื้อมันจะกรอบกว่า
ใช่ คือคนที่ชอบกินลีนๆหน่อยจะชอบอันนั้นมันจะเป็นแบบเด็กอ้วนอ่ะไก่ตอนมันหนาๆ
ฉ่ำนุ่ม
อันนี้จะเป็นแบบว่าเด้งๆกรึบๆแต่ความนุ่มเนี่ยไม่ได้หนีกันมากนะ
หนังบางกรอบ
มากกว่านั้นคืออะไรไหมดูดิ ข้าวเขาเนี่ยนะ เหนียวนุ่มนะ หอมมาก มีกลิ่นมีสีที่แบบว่า เหนือข้าวสองทองคำอ่ะแต่ที่สำคัญคืออะไรไหมเห็นเหนียวเหนียวที่กันอย่างนี้นะแต่ข้าวมันเป็นเม็ดอะทำยากไหมเจ๊
ก็ ไม่ยากหรอกถ้าเรารู้จักข้าวเขาเรารู้จักข้าวที่เราหุงอยู่
คือไก่นะไม่อาจเอื้อมหรอกเพราะว่ามันอาจจะทำยากนะ อาจจะคัดนู่นนี่นั่นนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆดูอยู่เนี่ยขอสูตรข้าวให้เพื่อนๆได้ไหม
โอ้ได้ค่ะสำหรับ เชฟเป้ COOKKIMAO ได้ยินดีเลยค่ะ
ชัวร์นะชัวร์นะ
ชัวร์
ไม่มีกั๊กนะ
ไม่มีกักเลยก็เดี๋ยวหุง ออกมาก็กินเลย
<laughs> จริงป่ะ
ค่ะ
เฮ้ยแจกจริงเหรอแต่ที่มึงขายดีขนาดนี้แล้วแจกไม่เป็นไรหรอ
มันไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราพี่เริ่มจากการแจกอยู่แล้วคนถึงรู้จักพี่ทุกวันนี้
อ๋อเหรอ ยิ่งให้ยิ่งได้รับนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่มาด่าผมนะเออเขาขายดีมาเอาสูตรไม่ใช่นะ โอเคนะ จริง
เพราะว่าสูตรต้มตับทุกวันนี้ต้มกันทั่วบ้านทั่วเมืองก็เราก็บอกว่าต้มยังไง
อ๋อเขาเจ๊ก็ออกไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
งั้นวันนี้ครับเป็นของเราครับผม COOKKIMAO ครับแจกสูตรข้าวมันสีทองของหมึกมันไก่ครับเข้าครัวเลยไหม
ใช่เลยค่ะ
ไปครับไป มาครับตามสัญญานะบุกขโมยสูตรโอ้โหนี่สูตรระดับประเทศนะอันดับหนึ่งประเทศมานะครับเจ๊หมึกนี่นะโอ้โหเมื่อกี้หลังจากเรากินกันมานะเจ๊หมึกอันนี้ไม่มีกั๊กเลยนะ
ไม่กักค่ะ
ใช้อ่ะเริ่มต้นใช้อะไรบ้างครับ
ข้าวอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นข้าวหอมมะลิแต่ของเราใช้ข้าวหอมมะลิต้นฤดูหน่อยนะคะ
ก็คือข้าวใหม่
ข้าวใหม่
ข้าวใหม่
จริงๆข้าวกลางปีก็ได้นะคะ
ข้าวกลางปีก็ได้
ค่ะแต่ว่าสำหรับมือใหม่ๆอะไรเงี้ยข้าวกลางปีจะดี
ตอนนั้นไม่แฉะมาก
มันไม่แฉะมากมันไม่ยางมันไม่เยอะมาก
แล้วใช้ของที่ไหน
อันนี้ใช้ของสุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์เป็นคนกินสุรา
สุรินทร์ ใช่
โอเคครับไปต่อเลยครับ
ไปสุรินทร์ต้องกินสุรา
แต่นี้ไม่รู้กินเมื่อก่อนกินเยอะเหมือนกัน
อ่ะอันนี้นะคะเรา ใส่ขิงนี่น้ำมันไก่นะคะ
น้ำมันไก่
น้ำมันไก่เนี่ยเราเจียวจากมันไก่นะคะเราเจียวกับ ใบเตย
เจียวน้ำมันเจียวพวกเปลวไก่กับใบเตยอะหนังไก่
ใบเตยแล้วก็มีหอมแดง
หอมแดง
แล้วก็ขิงนิดหน่อย
นี่คือน้ำมันหอมที่ผมเคยทำเลยในช่องนั้นน้ำมันหอมจีนเขาเรียกนี่สัดส่วนไม่บอกนะไปกล่าวเองนะนี่คือสูตรก็บอกแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้
นี่คือเอาขิงไปรวนก่อน
ขิงไปรวมเราจะทอดขิงแผ่นก่อนค่ะเราจะให้มันมีความเป็นสุกขึ้นมาก่อน
ปกติเขาผัดนะอันนี้ทอดเลยนะ เพราะว่าผมคิดว่าเพราะว่าเขาทำเยอะนะใช่ป่ะ
ทอดไป
แต่ส่วนเราไปกะกันดูนะ
สัดส่วนอันนี้3 โล พี่จะหุงข้าวประมาณ3 โล5 โลอย่างนี้ค่ะ
บอกสัดส่วนด้วยเหรอ
บอกได้นะ
เฮ้ยเป็นเล่นไป
น้ำมันเท่าไหร่โถ
โอ้โหเดี๋ยวก็แชร์กันตายอันเนี้ย
น้ำมัน400
น้ำมัน400
ใช่ขิงประมาณ20 แผ่นค่ะ
อีก20แผ่นไปคำนวณเอานะ
ค่ะ
แต่ข้าว3 โล
ข้าว3 โล
กระเทียมไปดูอันนี้อันนี้ใบสุดๆแล้ว ชูรสใส่ไหมชูรส
ชูรสเหรอ ไม่ใส่ไม่อร่อยดิคะ
อาหารจีนขาดไม่ได้นะต้องมีบ้างโอ้ยโทรศัพท์ใครวะ ออเดอร์เขาไม่หยุดนะครับนี่จะปิดร้านแล้วเนี่ยนี่ผมแอบกระซิบนะ เขาขายไก่วันหนึ่งหลายร้อยโลนะ นี่คุณมาได้สูตรเขานี่คุณสร้างอาชีพได้เลยนะเนี่ย อ่ะดู
อันนี้นะรอให้มันขอบมันเหลือง
ตับกระทะเหรอ
ขอบขิงแต่ว่าขิงอ่ะ ไม่ต้องให้เหลืองเยอะนะคะเพราะว่าขิงอ่ะถ้ากระเทียมอ่ะกรอบกรอบจะหอม
ใช่
คือเหลืองจะหอมแต่ขิงเหลืองมากไม่หอมนะคะ
แต่ถ้าใครจะขยายสาขา
ก็
ผมคนแรกนะ
อ๋อเราตกลงกันแล้วนี่ <laughs> ดิวค่ะ
โอเคนะเอาและง่ายและเริ่มง่ายแล้ว เดี๋ยวเราผ่านช่องนี้เลยครับไปพอขอบเริ่มเหลืองเริ่มเปลี่ยนรูปก็ได้แล้ว
ค่ะนี่แหละเริ่มอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเริ่มลงนี่กระเทียมนะคะ
กระเทียมนี่เป็นสัดส่วนยังไงครับเจ๊
กระเทียมไทยกระเทียมจีนเนาะแล้วก็มีขิงบดใช่ขิงบดค่ะแล้วก็มีตะไคร้ใช่
ผสมกันเหรอ พริกบดเข้าไปด้วย มีตะไคร้ด้วย
ใช่ค่ะ
สัดส่วนไปลองเดาเอานะจ๊ะเพราะว่านี้ก็
แต่จริงๆนี่จริงๆอยากบอกได้นะเนี่ยแต่ว่าลืม
ลืมจดไว้
ลูกน้องช่างลืมจด
แต่ว่าลองไป balance ดูนะจริงๆบอกแค่นี้ก็คือหมายถึงว่าเราก็จับทางถูกนะสำหรับคนที่ทำอาหารเนี่ย
ใช่
ให้เขาเหลือของไว้ใช้บ้างนะ แต่ให้ผมดูสัดส่วนเนี่ยผมเดาให้ผมเดานะกระเทียมเยอะสุด กระเทียมเยอะสุดลองมาเป็นขิงกับตะไคร้นี่ครับหลังจากประมาณเกือบ15 นาทีนะ ค่อยๆคนเขาใช้ไฟอ่อนนะเนี่ยตอนนี้เริ่มเหลืองกลายเป็นกระเทียมเจียวที่ สุกจากข้างในด้วย
ค่ะต้องสุกจากข้างในออกมาค่ะ
แล้วสีนี้ก็เข้มแล้วนะยังไม่พอ
ยังค่ะ
อ๋อคือเข้มขนาดนี้ก็ยังไม่พอ
สีนี้หุงออกมามันจะเป็นแค่สีเหลืองอ่อน
อ๋อ
ยังไม่เป็นสีทอง
แล้วมันไม่ไหม้นะ
ไม่ไหม้ค่ะไม่ไหม้
นี่ถ้าเกิดเป็นศาสตร์ที่ผมเคยทำมานี่สีนี้ขึ้นมาแม่ง
ไม่แล้ว โดนด่าเลย
โดนด่าแล้ว
บอกเรื่องตะไคร้หน่อย
อ๋อตะไคร้ที่เห็นนี่ไม่ใช่นะ
ต้องปั่นนะคะ
เจ๊เขาลืมปั่นลงไปก็เลยเอาแค่กลิ่นตัวนี้แต่ถ้าเกิดในการทำจริงเขาปั่นลงไปเลย นี่ถ้าเป็นสีนี้ผมเอาขึ้นมานี่มันไหม้ขึ้นนะ แต่ของเจ๊บอกยัง
ยังค่ะ
นี่ครับเทคนิคที่เราไม่เคยเห็น อ่ะใกล้ยังครับ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
ดูนะ เจ๊เขาก็ตวงน้ำไปแล้ว
ใช่
ไอ้3 โลนี่ตวงน้ำเท่าไหร่บอกได้ไหม
น้ำโลละ 1,500
น้ำซุป โลละ1,500
ข้าว1 โลใส่น้ำ1,500ค่ะ
อ๋อนี่ก็3-4,500ไม่แต่ว่าน้ำซุปนี่เขาก็แบบเป็นน้ำซุปที่ต้มไก่มาทั้งวันใช่ไหม
อันนี้เราจะแยกค่ะ น้ำซุปหุงข้าวเนี่ยเราจะมาจากน้ำซุปโครงไก่
ไม่เกี่ยวน้ำซุปล่างนี่ดูสี คือสีนี่แบบถ้าเป็นข้างนอกนี่คือไหม้แล้วนะ แต่ที่ใช้ไฟอ่อนก็เลยไม่ไหม้นะ
ค่ะ
ใส่เข้าไปครับ โอ้โหหอมมาก
กลิ่นดีมาก
หอมมากไอ้เหี้ยหอมเหี้ยเทคนิคนะคุณเนี่ยวันนี้คุณดูช่องผมเนี่ยขอบคุณเจ๊หมึกด้วยครับเจ๊หมึกขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
สุดตีน
อันนี้มันจะหยุดสุกเลยเพราะมันโดนน้ำแล้ว
อ๋อ
มัน
มันก็เลยแบบหยุดความร้อนทันที
ใช่หยุดความร้อนทันทีเลยค่ะ
แล้วเป็นต้มแทน
เนี่ยมันจากที่เรามองอยู่ในกระทะมันเข้มมากใช่ไหมคะมาจริงๆมันยังไม่เข้มมากนะเนี่ย
มันก็เป็นเหมือนกระเทียมเจียวธรรมดาเพราะปกติเราเวลาเอากระเทียมขึ้นมาจากน้ำมันใช่ไหมมันจะสุกเพิ่มขึ้นไงใช่ป่ะถ้าโดนอากาศอ่ะมันมีความร้อนแล้วอุอยู่อันนี้เขาก็เลยอันทิวได้ไปถึงสูงหน่อยเพราะเขาหยุดความร้อนได้เร็วกว่าเราที่เรามาตากในอากาศ
ใช่ค่ะ
โอ้ยสาระว่ะ
สาระไม่อยู่จริงว่ะ เฮ้ยเจ๊หมึก นี่เจ๊หมึกไม่ห่วงเลยอ่ะ
เอา ไม่ห่วงค่ะ
นี่ขายมันเป็นแสนเลยมันเขาไม่ห่วงสูตรเลยนะ
มาช่อง COOKKIMAO ก็ต้องเปิดคุกช่อง COOKKIMAO มีบุญคุณกับเรานะคะ
สุดตีนไม่มีบุญคุณคือเราเขามีของดีเราก็มาถ่ายคอนเทนต์
เปิดตลอด <laughs> เออ
สุดยอดเลยอ่ะเอาว่ากูร้านข้าวมันไก่อีกร้านเว้ย แต่อยู่ข้างหลังบ้านนะหมายถึงว่า
เนี่ยเดี๋ยวพอน้ำพอมันโดนน้ำเนี่ยมันจะเริ่มคลายตัวสีมันจะอ่อนลงแล้วจาก
แต่จะเป็นสีทองเลย
ใช่มันจะเริ่มเป็นสีทองเนี่ยค่ะจากมันจะไม่มีความเข้มเหมือนเดิมแล้วเนี่ย
อ๋อ
แค่นี้เอง น้ำก็จะเป็น
มหัศจรรย์พันลึก
น้ำก็จะเป็นสีนี้
แต่ถ้าให้คุณอยู่บ้านสมมติถามแทนคนทางบ้านหน่อยถ้าเขากลัวไหมอ่ะสมมติเป็นสีเหลืองทองแล้วไปใส่แล้วมันจะเป็นไงมันจะไม่หอมเท่า
มันก็จะไม่หอมเท่าค่ะ
แต่ว่ามันก็พอกินได้
มันก็จะเหลืองน้อยมันก็จะมีกลิ่นมันก็จะอยู่ที่ระดับของความที่เรากำหนดด้วย
อ๋อคืออันนี้เราจะมึงทำให้มันแบบดึงกลิ่นออกมาให้สูงที่สุดอ่ะใช่ไหม
สูงที่สุดแต่ถ้ามากกว่านี้ก็คือไม่มีแล้วไม่มีกลิ่นแล้ว
ไม่ได้ละ สุดตีนบอกเลยงานนี้คลิปนี้ก็กลายเป็นคลิปตำนานอีกแล้วดูแล้วใช่ป่ะใครทำข้าวมันไก่มาคลิปนี้เลย เมื่อกี้พอข้าวตรงนี้ที่เราทำไปเริ่มเดือดเนี่ยเจ๊หมึกสั่งเด็กว่าไปซาวข้าวเลยทำไม
ใช่เราต้องก่อนจะไปซาวข้าวเราต้องให้น้ำเดือดก่อนนะคะเพราะว่าถ้าน้ำไม่เดือดเนี่ยเราเอาข้าวลงไปเนี่ยมันเหมือนเอาข้าวไปแช่ในน้ำมันจะทำให้ข้าวแฉะถึงแม้จะเป็นข้าวกลางปีก็แฉะได้ยิ่งเราใช้ข้าวต้นฤดูอะข้าวใหม่ยิ่งต้องน้ำเดือดเลย
ให้น้ำเดือดก่อน คือน้ำเดือดเดือดซาวข้าวแล้วลงไปเลย
เอาข้าวลงไปผัด
เอาไปผัดให้มันสุกสักนิดนึง
ใช่เอาไปให้มันเป็นผัดคล้ายๆรีซอตโต้เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวปิด
ให้เป็นเหมือนข้าวเปียก
ใช่
เทคนิคเพียบเลยนะถ้าคุณดูดีๆไม่กดข้ามไม่กด skip นะคลิปนี้ตำนานอีกแล้ว ผมยอมเป็นเกาให้พวกคุณนะคลิปนี้นะ
ไม่เป็นสีเดี๋ยวเรากินเก่าไว้ไก่ไม่มีเกาแล้วนี่
เมื่อกี้ใส่ตับไป5 ชิ้นนะดิ
<laughs>
อร่อยมาครับ ต้องใช้เทคนิคมากมายนะแล้วก็ระยะเวลาที่ perfect ด้วยนะ นี่ครับ
ข้าวเราล้างน้ำเดียวนะคะ
ล้างน้ำเดียว
ใช่หลายคนเข้าใจว่าข้าวใหม่ต้องล้างหลายๆน้ำนะ
เอายางเยอะ
ละ ยางเยอะล้างหลายยิ่งล้างน้ำเยอะยิ่งข้าวแฉะนะคะ
ละ
ใช่ล้างน้ำเดียวค่ะ
นี่นะครับ ล้างน้ำเดียวแล้วน้ำเดือดๆใส่ลงไปเลยนะ
ค่ะ
เทคนิคมากมายมา
อันนี้เราคนไม่หยุดเลยนะคะ
คนไม่หยุดเลยเหรอ
หยุดไม่ได้เลย
กี่วัน
3 วัน
ก็คือจนกลายเป็นริซอตโต้
3 วันก็อืดแล้ว
คนนะไม่ใช่ข้าว นี่นะคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผลของความใส่ใจแล้วก็แบบลงทุก detail นะทำให้เขาร้านคนเยอะแบบนี้นะถ้าเพื่อนๆจะทำเพื่อนก็ต้องดูว่ามันต้องทำอย่างนี้ นะ detail อ่ะคุณกล้าที่จะแลกไหมล่ะ ความแบบนะความยุ่งยากในการทำอ่ะเพื่อการขายดีนะแต่เจ๊หมึกก็อยู่ในแวดวงมานานนะ
ค่ะ
เราก็ถึงวันของเจ๊หมึกสักทีเขาเรียกนะ
ตามเฝ้ามองคนอื่นมานานแล้วค่ะ
ใช่ไหม ถึงวันของเจแล้วตอนนี้ฝากตัวด้วยนะครับเจฝากตัวด้วยนะครับ
หอมมาก
<laughs> นานไหมครับประมาณกี่นาที
นะสัก10 นาที
10 นาทีโอ้แบตหมดนะ10
ไม่เกินนี้
นาทีแบตหมดนะ คุณดูดิ หมูริซอตโต้นะจะกินข้าวมันไก่
นะคะ
แล้วก็ใส่
ใบเตยลงไป
ใบเตยลงไปสามก่อน แล้วก็หุงประมาณกี่นาที
ประมาณ20 นาทีค่ะ
คือเนี่ย process ตั้งแต่ต้นนะยันจบเนี่ย เกือบชั่วโมงนะ ชั่วโมงบวก20 นาทีอ่ะเนี่ยคือความใส่ใจนะถึงได้ข้าวที่เรียงเม็ดสวยเป็นสีทองอร่ามนะกินคู่กับตับทองสุดตีน ขอบคุณมากครับเจ๊
ค่ะ
อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
ยินดีค่ะ
อย่าลืมผมนะดังแล้วอย่าลืมผมนะ
<laughs>
คือง่ายๆว่าตอนนี้ก็คือใครที่จะมากินร้านเจ้เนี่ยก็คือที่เดิมเพชรบุรีซอย
ใช่ค่ะ
5แต่ต้องเข้าซอย7นะเพราะว่าวันนี้ผมเข้าซอย5สวนเลน <laughs> เฮียโดนไล่ออกเลย
เป็นวันวีเป็นวันวี
แต่สั่งเดลิเวอรี่ได้
ได้ค่ะ
สั่งผ่านอะไรครับหรือว่า
ผ่าน LINE MAN ค่ะ
ผ่านอะไรแบนเจ้าเดียวนะ
ใช่ตอนนี้เรามี LINE MAN Only มีอย่างเดียวค่ะ
เพราะ exclusive แล้วก็อีกนิดนึงก็คือจองไหมถ้าจะมา
จริงๆเราหน้าร้านเราไม่ได้รับจองเลยค่ะเราเป็น walk in ลูกค้า walk in เข้ามาหน้าร้านได้เลย
สั่งจองล่วงหน้าน่าจะไม่ได้
สั่งจองล่วงหน้าเป็นกลับบ้านอย่างเดียวคือเราจะรับจองทุกๆวันเสาร์เพื่อเป็นออเดอร์วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
รับจองทุกวันเสาร์ผ่านที่ LINE แอดของเพจ
LINE แอดร้านค่ะ
LINE แอดร้านนะเดี๋ยวขึ้น LINE แอดร้านให้
ค่ะ
ปิ้งโอเคมีเปิดปิดวันไหนไหม
ปิดทุกวันเสาร์ค่ะ
ปิดทุกวันเสาร์เพื่อรับจองแล้วว่าเปิดปิดกี่โมงครับผม
ใช่ ร้านเปิด10 โมงเช้าค่ะปิดประมาณ4 โมงเย็นแต่ว่าของหมดก่อนก็ปิดก่อนค่ะ
10 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นถ้าของหมด
ส่วนมากก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกินบ่าย 3ค่ะ
อนาคตอันใกล้มีนะขยายสาขาต้องมีนะ
ค่ะมีค่ะ
มีสัญญาไว้ก่อนแล้ว เจ๊หมึกขอนิดนึงดีกว่า คือเจ๊หมึกนี่ให้หมดเลยนะเรื่องของการทำมาอาชีพนะสร้างอาชีพนะคือเจ๊หมึกนะผมบอกก่อนว่าเห็นตั้งแต่ตอนที่แบบนะยังแบบเป็นร้านกะเพรา
ร้านกะเพราร้านบะหมี่
ตอนนั้นก็แบบขายดีนะแต่อาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเหลือกำไรน้อย
ใช่ขายดีไม่มีกำไร
จนตอนนี้ มาแบบขายดีกำไรบานละ มีอะไรฝากเพื่อนๆที่ทำร้านอาหารอยู่ตอนนี้เป็นกำลังใจหน่อยเพราะว่าทุกคนอาจจะยังสู้อยู่
จริงๆแล้วคืออยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ ช่วงเวลาของคนมันจะมีเวลาของเรา แต่ว่าถ้าเราไม่ท้อนะคะ อย่างพี่หมึกเนี่ยก็หาในสิ่งที่เราไปเรื่อยๆก่อน แล้วเราทำในสิ่งที่เราชอบเนี่ยเราจะสามารถทำได้เต็มที่ แล้วพอเราทำได้เต็มที่มันจะเกิดผลลัพธ์กลับมาว่าเราทำพอเราทำแล้วมันสุดแล้วเนี่ย มันจะมีคนมองเห็นเราค่ะ มันจะมี
คือผลลัพธ์แห่งความตั้งใจอ่ะ
ใช่ก็คือ
มันออกดอกออกผลนะ
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้เห็นชัดเลยว่าไอ้การที่เจ๊หมึก R&D แบบ6 เดือนปีหนึ่งไปเรียนแบบ5-6 สถาบันตอนนี้7 สถาบันแล้ว
คือเรียนมา
ที่เรียนข้าวมันไก่อย่างเดียวเนี่ย
7ที่แล้วก็ช่วงแรกที่เรียนแรกๆคือเรียนมา4ที่ก็ฝึกทำมาเกือบ3ปี2ปีกว่าแล้วจนมั่นใจว่าพอจะขายได้แล้วเราก็เริ่มขายแต่หลังจากที่เราเปิดวันนั้นถึงวันนี้สูตรได้ทำการถูกเปลี่ยนหมดเลย
ก็คือเปลี่ยนสูตรเรื่อยๆ
เปลี่ยนสูตรเรื่อยๆก็คือ
เหมือนจิ๋วกุยกูเลยว่ะ
เหมือนเราเจอยิ่งทำเราก็ยิ่งค้นพบว่ามันมีอะไรไปได้ต่อค่ะแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนจากลูกค้าที่มีประสบการณ์มากกว่าเราอย่างเงี้ยเราก็รู้เราก็มาทดลองดูว่าสามารถไปต่อได้ดีกว่าเดิมไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราทำในสิ่งที่ชอบทุกวันมันสนุกค่ะ
เออ นี่คือผลลัพธ์แห่งแบบความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็คือแบบให้ใส่ใจนะอะไรที่มันเป็นอาหารให้คนกินนะ
ใช่
แล้วคนที่กินเขาก็เลยสัมผัสได้นะจนตอนนี้ก็คือแบบขายได้วันหนึ่งโอ้โหมหาศาลเลยกันเอาว่าไม่พูดเพราะว่าเดี๋ยวพี่สัมมกรเขาจะเข้ามา
ใช่ <laughs> ไม่น่ารอด
โอเคครับเจ๊หมึกขอบคุณมากเลย
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับแล้วก็ใครที่อยากกินหมูไก่ก็เรียนเชิญ
ค่ะ
อนาคตใกล้ติดตามด้วยนะครับไม่แน่นะสาขา2ไม่แน่นะผมมาจีบเจ๊บอก
<laughs> ติดค่ะ
เจอคลิปหน้าครับเมคคอมเมนต์เยอะๆนะอุตส่าห์มาแจกสูตรสร้างอาชีพขนาดนี้นะเมนเยอะๆดันการมองเห็นเลยนะครับเจอคลิปหน้าครับ